ทุกครั้งที่เราไปตลาดสดจะเห็นพ่อค้าแม่ค้าบางส่วนขมักเขม้นกับการห่อของใส่ถุงเอาไปติดไว้ข้างรถโดยภาษาพ่อค้าแม่ค้าจะเรียกว่าทำของซึ่งบางตลาดจะมีรถพุ่มพวงแบบนี้เข้ามาจอดลงของไม่ต่ำกว่า 10-20 คันหลังจากที่ทำของเสร็จก็จะออกไปขายตามจุดที่ตัวเองคุ้นเคยเว็บไซต์ไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์มองว่านี่เป็นอาชีพที่ต้องใช้ทักษะและความอดทนสูงมากค่ะการจะได้กำไรไม่ใช่ง่ายแต่ถ้าทำจนชินทำจนอยู่ตัวแล้วอาชีพนี้ก็สามารถเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้อย่างสบายๆเช่นกัน ปัจจุบันรถพุ่มพวงไม่ได้จำกัดแค่เพียงรถกระบะเปิดท้ายขายของสดของแห้งเท่านั้นแม้แต่รถมอเตอร์ไซค์ก็มาเป็นรถพุ่มพวงกับเขาด้วยอาหารก็มีของสดของแห้งและเพิ่มเติมอาหารสำเร็จรูปเป็นแกงถุงแกงอ่อมผัดเผ็ดรวมทั้งของว่างของทานเล่นอย่างข้าวโพดต้มถั่วต้มมันต้มห้อยท้ายเป็นถุงๆรวมกันเป็นพวงเร่ขายไปตามสถานที่ต่างๆค่ะ วิธีบริหารจัดการรถพุ่มพวงให้ได้กำไร รูปแบบการซื้อสินค้ามาขายพ่อค้ารถพุ่มพวงที่มีประสบการณ์เสนอแนะนำวิธีว่าหากเป็นผักสดจะซื้อเป็นกิโลกรัมจากนั้นมาแบ่งเป็นกำกำกำละ 10-20 บาทเพื่อให้ขายง่ายโดยผัก 1 กิโลกรัมแบ่งเป็นกำได้ประมาณ 10 กำค่ะ ส่วนเนื้อสัตว์เช่นหมูไก่เนื้อวัวกุ้งปลาหมึกกำไรไม่เยอะได้กำไรเพียง 20-30 บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้นหากขายสินค้าไม่หมดถ้าเป็นผักจะนำมาเด็ดใบเหลืองใบเสียทิ้งจากนั้นนำมาขายซ้ำในวันถัดไปผักที่ขายดีจะเป็นผักคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งไทยมะเขือเปราะมะเขือเทศมะเขือยาวแตงกวาผักกาดขาวซึ่งเนื้อหมูนั้นจะขายได้ดีกว่าเนื้อไก่ค่ะสำหรับเงินลงทุนก็ขึ้นอยู่กับว่าจะขึ้นของทำของเยอะได้แค่ไหนพ่อค้าบางรายลงทุนวันละเกือบ 10,000 บาทซึ่งสินค้าเหล่านี้หากขายได้หมดก็จะมีกำไรเฉลี่ย 1,500 ไปจนถึง 3,000 เลยค่ะแต่ส่วนใหญ่พ่อค้าแม่ค้าจะไม่ได้ขายสินค้าหมดในวันเดียวซึ่งสินค้าบางอย่างเมื่อซื้อมาก็สามารถขายได้มากกว่า 1 วันโดยเฉพาะพวกของแห้งทั้งหลายที่ต้องลงทุนบ่อยๆก็จะเป็นพวกอาหารสดและผักสดค่ะ 5 เทคนิคการขายของแบบรถพุ่มพวงกำไรดีเวอร์พ่อค้าแม่ค้าหลายคนบอกว่ารถพุ่มพวงกำไรดีเฉลี่ยถุงละ 5-10 บาทหรือถ้าขายได้เป็นกิโลกรัมได้กำไรเฉลี่ย 5-10 บาททั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคการขายเป็นสำคัญคือ 1. ยึดพื้นที่ขายให้ประจำสม่ำเสมอ รถพุ่มพวงยังเป็นการลงทุนที่เติบโตได้ดี แม้ว่าปัจจุบันจะมีรถขายกับข้าวของซุปเปอร์มาร์เก็ตอย่างบิ๊กซีที่พยายามออกมาทำลักษณะนี้ แต่มองดูแล้วก็เป็นลูกค้าคนละกลุ่ม รถพุ่มพวงคือขวัญใจของคนรากหญ้า ไม่ว่าจะเป็นคนโรงงาน คนงานก่อสร้าง แม่บ้านที่อาศัยในอพาร์ตเมนต์ที่มักจะรอสินค้าจากรถพุ่มพวงมากกว่าสำคัญคือเราต้องไปถึงพื้นที่ขายเหล่านี้ให้ตรงเวลาและสม่ำเสมอค่ะ 2. อดทนและอดทน อดทนในที่นี้คือต้องขยันไปตลาดแต่เช้าเพื่อไปลงของทำของ ยิ่งไปเช้าก็ยิ่งได้ของสดใหม่ พ่อค้าแม่ค้าที่อยากลงทุนรถพุ่มพวง ต้องสละเวลาพักผ่อน ซึ่งบางรายตื่นตี 3ตี 4เป็นกิจวัตรประจำวัน เพื่อไปตลาดสดและทำของให้พร้อมขาย ออกรถไปขายของตอน 7 โมง วิ่งขายไปเรื่อยๆ จนถึงตอนเย็นเลยค่ะ จึงจะค่อยเข้าที่พัก วนเวียนซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้ ถึงบอกได้ว่าต้องอดทนมากเลยล่ะค่ะ 3. รู้จักเข้าหาแหล่งลูกค้า เทคนิคการขายของในรถพุ่มพวงให้ได้กำไรดี บางคนบอกว่าให้เจาะไปตามแคมป์คนงานก่อสร้าง เพราะส่วนใหญ่จะซื้อสินค้าเพื่อไปประกอบอาหารง่ายๆ แต่ปัญหาหลักคือ คนงานเหล่านี้อาจใช้ระบบเงินเชื่อเงินติดทำให้เราเก็บเงินไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ทางออกที่ดีคือสนิทกับหัวหน้างานไว้ พอคนงานได้เงินก็ให้หักไว้จ่ายให้เรา เท่านี้ก็จะได้ใจลูกค้าและยังได้เงินจากการค้าขายด้วยค่ะ 4. เพิ่มสินค้าใหม่ๆให้ลูกค้าได้มีทางเลือก บางครั้งเราก็ควรมีทางเลือกให้ลูกค้ามากขึ้น รถพุ่มพวงที่มีสินค้าแต่เก่าๆทำให้ลูกค้าพานเบื่อและหนีหายไปได้ เราควรมีสินค้าใหม่ๆ เช่น อาจจะซื้อพวกชุดกีฬาง่ายๆมาขาย ของเล่นง่ายๆ หรืออาจจะเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า อย่างเช่นพวกไฟฉาย วิทยุ ซึ่งอย่างน้อยก็ช่วยให้ลูกค้าไม่รู้สึกจำเจ และมีตัวเลือกในการขายมากขึ้นค่ะ 5. เป็นพ่อค้าต้องอย่าใจแคบ พ่อค้ารถพุ่มพวงก็ไม่ได้ต่างจากการค้าขายแบบอื่น มีปัญหาสารพัดรูปแบบ ทั้งจากพวกรถเร่ด้วยกัน หรือบางทีไปขายทับที่เจ้าถิ่นโดยไม่รู้ตัว เจอมาเฟียประจำซอย เจอลูกค้าโกง ขโมยของ เบี้ยวไม่จ่ายเงิน โดนรีดไถ โดนขายตัดราคา การเป็นพ่อค้ารถเร่ต้องพยายามใจเย็นและอย่าใจแคบ อาชีพนี้ถึงจะอยู่ได้ค่ะ โดยสรุปแล้ว อาชีพรถพุ่มพวงสามารถสร้างรายได้ต่อวันเฉลี่ย 300-1,000 บาท แล้วแต่ความสามารถของคนขายค่ะ ซึ่งต้นทุนต่อเดือนก็ไม่ต่ำกว่าเดือนละหมื่น ทั้งค่าสินค้าและค่าน้ำมัน และต้นทุนผันแปรต่างๆ โดยผู้ลงทุนจึงควรวางแผนการขายให้ดี ทั้งเส้นทางการขายที่ไม่ควรวิ่งวนไปมาให้เสียค่าน้ำมันเพิ่ม หรือเลือกแหล่งขายสินค้าให้ขายได้ครั้งละมากๆ หากอยู่ตัวแล้วอาชีพรถพุ่มพวงยังมีอนาคตที่เติบโตได้อีกไกล และทำรายได้ให้กับคนที่ตั้งใจทำจริงได้ดีเกินคาดเลยล่ะค่ะ